เฮ้ยจี้มัน
โอ๊ย
โอ้โห
ไอ้เกียร์
โชคดี
โอ๊ย
เฮ้ยมันยิงด้วย
นั่น พี่ผมใส่กางเกงมาครับ
เฮ้ยไปจี้พระเอกไว้ไป เฮ้ยพวกมึงน่ะรู้ไหมกูเป็นใคร
ไม่รู้ครับ
เป็นใครอะพี่
กูโจร
โจรเหรอ
เออโจรอะไรวะ
เฮ้ยแสดงว่าอากาศร้อนนะดิ
โดนอะไรพี่ อ๋อ
จะไปโจรน้ำใช่ไหม ตรงเนี้ยตรงแม่น้ำมีนะพี่นะ
น้ำตรงไหนตรงไหนมึงมีแม่น้ำ
นี่ไงแม่น้ำอ่ะโจรในน้ำที่เขาซื้อมาแค่ถังเดียว
มึงจะบ้าเหรอแถวนี้ไม่มีน้ำแม่น้ำไหน
อะไรโจรอะไร
เอาวะ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยพี่
เฮ้ยพี่ใจเย็นก่อน
เฮ้ยพี่อย่าฆ่าเพื่อนผมพี่อย่าฆ่าเพื่อนผมอย่า
เอาของมา ของมีค่าเอาตังค์มาด้วย
เฮ้ยพี่อย่าทำร้ายเพื่อนผมพี่
อย่า
อย่าทำร้ายเพื่อนผม
อย่าทำน้อง
พี่อย่าทำร้ายเพื่อนผมเลย
อย่าเดินเข้ามา
พี่อย่าทำร้ายเพื่อนผมพี่
อย่าขยับ
ผมกลัวพี่ผมกลัวแล้วอย่าทำร้ายเพื่อนผม
อย่า อย่าพี่
อย่าทำร้ายเพื่อนผมเลย
อย่าอย่าอย่า
พี่ครับ
อย่าขยับ
พี่อย่าทำร้ายเพื่อนผม
มึงโหดประเภทไหนเนี่ย
ขอร้องพี่ชาย
ไม่งั้นกูฟันตีนมันนะ
อย่าทำร้ายเพื่อนเฮ้ยใจเย็น
พี่อย่า เดี๋ยว
อย่าขยับ
ใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว แล้วมึงจะเดินทำส้นตีนอะไรเนี่ย มันก็บอกว่าอยากขยับว่ะ
โอ้ยอยู่นิ่งๆก่อน
ห่วงมึงห่วงมึง
ไอ้สมชาย
เฮ้ยทำไมกูเจ็บคอจังวะ
ห่วง
เอาไหม
มึง
เอ้ยไม่เอาไอ้กลัว
เอาไว้ไหม กลัวนี่โปรตีนเอาไว้ไหม
เดี๋ยวพี่ผม
ไม่นะ
เฮ้ยพี่อย่าฆ่าเพื่อนผม
เดี๋ยวพี่ใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งฆ่าน้องชายผมอย่าเพิ่งฆ่า
ใจเย็นใจเย็นครับพี่ทำอะไร
เอาของมีค่ามามึงมีค่าของมีค่ามีไหม
ไม่มีครับ
สร้อยแหวนเหวินอะไรมีไหม
ผมไม่มี
คนจนพี่
มึงมีเปล่า
ผมไม่มีหรอกครับ
เดี๋ยวกูค้นตัวมึงก่อนอยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ย
กูฟันนะกูฟันนะ
ขอโทษครับ
อย่าฆ่าเพื่อนผมพี่
อยู่เฉย
อย่าทำร้ายเพื่อนผมเลย
กางแขน
ครับ
โอ้ย
อะไรอะ อะไรอะ
ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทอง ไม่ใช่
อะไรอะ
มันสำปะหลัง
เฮ้ย
ผมพกมากิน
เอามาเผากินเลยเอามาเผากิน
เฮ้ย ไม่ต้องเผา
ทำไมอ่ะ
มันไหม้อยู่แล้ว ไม่ต้องเผาหรอก
ไม่มี
ไม่มี
อย่าทำอะไรเฮ้ยอย่าทำอะไรเพื่อนผมขอร้อง
เฮ้ย นาฬิกา
เฮ้ย
เอานาฬิกามาถอดนาฬิกา
พี่อย่า
ใจเย็นก่อนพี่
พี่อย่า
เอานาฬิกามา
พี่ถ้าเกิด
โหดประเภทไหนวะเนี่ย
มึงไปกินอะไรมาเนี่ย
พี่ชายอย่าทำพี่ถ้าผมไม่ยอมอ่ะถ้าผมไม่ยอมให้อ่ะพี่
เอานาฬิกามา
พี่ ผมให้ไม่ได้หรอกครับผม
เอาออกมา
เฮ้ย
ผมให้ไม่ได้หรอกครับ
เฮ้ยถอดเถอะไม่งั้นกูเสียตัวแน่ ถอดเลย
เฮ้ย
ไปเลย
ไอ้เพื่อนยาก
ไอ้สมชายพี่ว่าให้มันไปเถอะ
ชีวิตนาฬิกากูเลือกนาฬิกามากกว่ามึงว่ะ
อ้าว
กูขอนาฬิกากูชอบ
แล้วมึงคิดว่าหัวกูงอกออกได้ไง
ผมให้พี่ก็ได้นะอย่าทำอะไรเพื่อนผม
เอามา
ขออย่าทำอะไรเพื่อนผมเด็ดขาด
เร็ว
อย่าทำอะไรเพื่อนผมปล่อยตัวเพื่อนผมนะครับ
มึงตามจี้มันไว้ดิเกียร์ ไอ้ต๊ด จี้มันไว้ไอ้ต๊ด เฮ้ยมึงอย่าทำขุนโจรตด มึงทำขุนโจรตดลูกน้องกูเหรอ
ขอโทษ
นี่
คุณโจรน่ะ
ขุนโจรฝุ่น
นี่อะไรใครนะ
ขุนโจรฝุ่น
ไอ้คนเนี้ย
ขุนโจรตด
น่ากลัว
แล้วมึงวางไว้อย่างเงี้ยกูรู้ทันมึงเลยถ้าเกิดกูก้มเก็บปุ๊บมึงก็เตะหน้ากูเลยดิ
ใครเขาจะเตะ
พอมึงเตะหน้ากูแล้วมึงก็หนีเลย
เฮ้ยพี่ไปดูคณะไหนเขาเล่นมา
กูเห็นดูกูดูทุกคณะ
บ้าเขาไม่เล่นกันแล้วก้มแล้วเตะไม่เล่นใครร้อง เด็กร้อง
เกี่ยวอะไรกับเด็กเขาเล่า
เฮ้ยอย่าทำอะไรเพื่อนผม
ก็แค่บอกเด็กอย่าหลอกอ่ะ พี่ก็เก็บนี่
แล้วเด็กบ้านมึงเขาไม่ร้องกันไง เด็กกลัวโจรเว้ย กลัวคุณโจรตด
ไม่เตะพี่
มึงจะเตะหน้ากู
ไม่เตะไม่เตะสาบานเอา
แน่นะ
แน่นอน
แน่ ทำไร
เดี๋ยวมาดูไกลๆนี่
ทำมือ
เก็บไป
ทำไม
เก็บไป
ทำไม
จับไปไป
เออถอยไปเนาะ
จับไป
ถอยไป
จับไป
ถอยไปผีบ้า
จับไป
บบื้อ
เราเล่นอะไรกัน
แล้วมาภาคใต้ทั้งคู่เลย
เดี๋ยวไป
อย่าเตะกูนะ
ครับพี่
มึงยกขาทำไมอะเมื่อกี้
เอามาขยับใกล้ๆไงให้พี่เก็บง่ายๆหน่อย
เออถอยไปเนี่ย
ครับ
ถอยไป
ก็บอกแก เอายังเอา
เออดูเรื่อง
ไปจับมันดิ
เฮ้ยจี้มัน
ยอมแล้วพี่เบ้ายอมเร็ว
กลับได้
นำตัวมันมาตรงนี้เลย
อย่าเข้ามา
ทำไมอ่ะ
ถ้าเข้ามาตัวประกันตาย
เอาตัวเองเป็นประกันซะแล้ว
เฮ้ย ครูไหม
พี่ขอโทษพี่ผมขอโทษ
เฮ้ย ใจเฮ้ยใจเย็น
อย่า
ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยใจเย็นเดี๋ยว
พี่อยา
เดี๋ยวก่อนมีอะไรค่อยๆคุยกัน มีอะไรค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน
ช่วยด้วย
เดี๋ยวพ่อแม่ให้อภัยแล้วรีบกลับตัวกลับใจนะเดี๋ยว
ไม่คุยไม่คุย
จะเอาอะไรที่จะเอาอะไร
ไม่เอา
พี่เอาจะคุยกับท่านนายกไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบพูดมาก เอา
พี่ จะคุยกับใครพี่จะคุยกับใคร
ไม่เอาประยุทธ์ไม่คุย
เฮ้ย
อยากได้อะไรอยากได้อะไร
เออถ้ามึงจะพูดแบบเมื่อกี้มึงปล่อยกูก่อนได้
พี่เอาเฮลิคอปเตอร์ก่อนไหม
ไม่เอา
พี่ต้องการอะไรพี่ต้องการอะไรพี่บอกเลยต้องการอะไรพี่ต้องการอะไรใจเย็นใจเย็น
อยากได้อะไรบอกมา
อยากได้อยากได้
อยากได้อะไรบอกมาเร็วๆ
อะไร
อยากได้ห้องน้ำ ห้องน้ำให้กูใกล้ๆด้วยกูไม่ไหวแล้ว
มึงไม่ได้เมายาบ้าไอ้บ้าเอ้ย
มึงจับตัวมันไว้
ไปห้องกูดิห้องหลุมเบ้อเร่อเลย พี่กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วทุกคนเลยยอมหมดแล้วยอมทุกคนเลย
จัดการเลย ทำได้
กลัวแล้ว
มึงจะปล้นใครเมื่อกี้มึงจะปล้นใคร
ไอ้ตดมึงพวกกูไอ้ตด
มึงจะปล้นใครเมื่อกี้ฮะ
เมื่อกี้ผมก็หาป้อนเลี้ยงน้องเนี่ยน้องสองคนน่ะไม่มีอะไรกินเลยตอนเนี้ย
มึงทำให้พวกกูตกใจอ่ะ
เออ
โอ้ยแล้วพี่หลงมาแถวนี้ทำไมลึกก็ลึก พี่หลงมาแถวนี้ทำไม
ไม่หลงมา
ผมอยู่ของผมแถวนี้ผมก็ปล้นคนแถวนี้แล้วพี่มาแถวนี้ทำไม
ไอ้สุดหล่อ
หางานทำแถวนี้ไม่มีหรอกนะมีต้องในเมืองเลย
เฮ้ย
ว่านี่มันเนี่ยสองสอนมัน
ชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรเนี่ย
ผมเหรอ
จะรู้จักไว้
มหาโจร ผง
โอ้โหชื่อมันน่ากลัวมากเลย
น่ากลัว
ไอ้ตดยังน่ากลัวมึงอีก
นี่ไอ้ผง
ฮะ
เด็กตัวเล็กนี่มึงยังหัดมาเป็นโจรทำไมไม่ไปเรียนหนังสือ
ก็มันไม่มีตังค์อ่ะผมไม่มีความรู้เลย
หางานทำนี่ ความรู้ไม่มีก็ทำงานสิผงเอ้ย
ทำงานทำไมล่ะผมไม่กล้าทำอ่ะ
เยอะแยะไปทำไอ้สมชายมึงบอกมันไหม
ไม่มี ไม่มีการศึกษาเดี๋ยวนี้นะเขาใช้แรงงานเขาแลกเงินเว้ย
ทำงานอะไรอ่ะ
ทำงานหนักๆแบกอิฐแบกปูนแบกข้าวสารเนี่ยทำเป็นเปล่า
โอ้โหผมไม่อยากทำงานอย่างนั้นหรอกครับ
ได้ไหม ทำอะไรอ่ะ
กลัวเหนื่อย
เอ้า
อยากทำงานเบาๆ
อ้าว
อย่างเช่น
แบกสำลี
มีไหนเรามึงกลับตัวกลับใจเป็นคนดีมึงไม่เคยฟังเลยธรรมะอ่ะ
เลิกเป็นโจรซะผงแล้วเรามาเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันดีกว่า
เออ ธรรมะเขาสอนคนให้ได้ดีมาหลายคนแล้วมึงไม่เคยฟังไอ้พระพยอม
เออนี่
นี่
อ่ะ
นี่
ฟังไว้
ว่า
นี่
พระพยอมเขาพูดเอาไว้
พูดไง
ว่า
เจริญพรนะโยม
เออท่านมาท่านมาแล้วท่านมาแล้ว
เจริญพร
ครับ
จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำนะโยมนะ
ครับผม
จะสูงจะต่ำอยู่ที่คนเขย่าไฮโลโยม ไม่เคยฟังเหรอ
โธ่
ไม่เคยฟัง
เฮ้ยพอกูจบแล้วเอางี้ผง
เอางี้แล้วกัน
ขอบคุณพวกพี่มากผมได้คำสอนที่ดีจากพี่มาเยอะเลย
ไม่เป็นไรเราให้อภัยกัน
เอาอย่างนี้นะ
คนเรากลับตัวใจได้
เป็นเพื่อนกัน
สัญญาว่าจะเป็นคนดีก็แล้วกันอย่างน้องเนี่ยถ้าเกิดได้งานทำนะเดี๋ยวผมจะส่งน้องเรียนหนังสือ
ดีมาก ให้ไปเรียนหนังสือซะ เอางี้ถ้าอยู่งี้ไม่มีงานทำแน่
ครับผม
เอ็งพาพวกเราไปหางานทำในเมืองกัน
ในเมืองเลยตามมาตามมา
ดีเราไปเลย